ช่อง 3 ร่วมกับเซิร์ชผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง 3
ช่วง Rising Star
สวัสดีครับพัตเตอร์พรพิพัฒน์พัฒนาเศรษฐานนท์ครับเรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์ครับเข้าวงการนะครับมาจากการร้องเพลงลงโซเชียลครับแล้วก็มา casting ครับที่ดวงมาลีครับแล้วก็มาเป็นพิธีกรรายการ Strawberry Cupcake ครับครับผลงานละครครับก็มีละครเรื่องเฮฮาเมียนาวีครับที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับเล่นเป็นตัวพัตเตอร์เลยครับก็เป็นแก๊งทหารเรือครับกับเพื่อนๆอีก4คนครับเป็นแก๊งทหารเรือที่แบบอยู่ฝั่งตัว อยู่ฝั่งโกงครับความยากง่ายของงานพิธีกรกับงานละครนะครับผมว่าแตกต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้เพราะว่าอันนึงต้อง reaction เยอะๆแล้วก็มีสมาธิกับมันมากๆเลยแต่งานพิธีกรก็ต้องมีไหวพริบกับมันมากๆเลยในการแบบพูดในการ อาจจะแบบต่อยอดคำพูดจากเพื่อนๆที่แบบส่งกันมาอย่างเงี้ยครับก็มีความแตกต่างกันครับผมสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ติดตามพัดมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเลยตั้งแต่ร้องเพลงอัดลงโซเชียลเลยแล้วก็จนได้มาเป็นพิธีกรนะครับยังไงก็ขอฝากผลงานพิธีกรแล้วก็ละครเรื่องเฮฮาเมียนาวีทางช่อง 3 เร็วๆนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์